ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ กระผมนายวุฒิพงษ์สงวนนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข โรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน นักเรียน 215 คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย 32 คน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 183 คน ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงานมีรายละเอียดดังนี้
1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการในการวางแผน จัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี รูปแบบการบริหารงาน NSAP Model และจัดทำรายงาน SAR สรุปผล และนำมาปรับปรุงพัฒนาโรงเรียน มีการรวมกลุ่มภายในเพื่อพัฒนาโรงเรียนด้วยกระบวนการ PLC ด้านการสอน บุคลากร นักเรียน สิ่งแวดล้อม มีข้อตกลงกับวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี และอบต.หนองไห ในโครงการต่างๆ เช่น โครงการค่ายภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โครงการกีฬาสีต้านภัยยาเสพติด โครงการค่ายคุณธรรม โครงการความปลอดภัยและวินัยจราจร โครงการถนนปลอดภัยในสถานศึกษา ทุกปีการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนตามพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ พศ 2545 มาตรา 24 โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ เนื้อหา สาระ และกิจกรรม ให้สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ฝึกทักษะกระบวนการคิด การจัดการ การเผชิญสถานการณ์ ได้ทำหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติในการวัดผล และประเมินผลการเรียนของโรงเรียน โดยให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ถือปฏิบัติร่วมกัน และเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน มีผลการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการวัดผลและประเมินผล ทั้งในระดับชั้นเรียน และระดับสถานศึกษา ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีมาจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข ได้ระดมสรรพกำลังในการสร้างรั้วโรงเรียนรอบด้านครบทั้ง 4 ด้าน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การกำกับติดตามตามนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน โดยการจัดดำเนินระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระหว่างบ้านกับโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จากการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่ายงานนั้น ส่งผลให้มีแผนงบประมาณประจำปีงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยครูผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามแผนงานที่วางไว้อย่างเป็นระบบ ปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จัดบรรยากาศอาคารเรียน ห้องเรียน ปรับภูมิทัศน์อาคารสถานที่ให้ร่มรื่น สะอาด สดชื่น จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้จัดให้มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูที่ปรึกษาทุกคนต้องเยี่ยมบ้านให้ได้ 100% ส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียนพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพ พัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมสัมมนา สนับสนุนให้ครูได้ศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ใช้นวัตกรรม และวิจัยที่เกิดจากการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการเรื่อง การขับเคลื่อนโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยรูปแบบการบริหาร NSAP Model 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและเครือข่าย มีการจัดระบบการบริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย โดยการพัฒนาเครือข่ายครู มุ่งเน้นการส่งเสริมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการให้ครูทำงานและเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม จากการลงมือปฏิบัติตามความเหมาะสมกับบริบท โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การเสริมความสามารถทางการเรียนรู้ของผู้เรียน คือ สมรรถนะทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ยกระดับการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ภายในตัวผู้เรียน และพัฒนาวิธีการเรียนรู้ โดยทางโรงเรียนบ้านโนนสะอาด ได้มีการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมชุมนุมด้านทักษะอาชีพ หลากหลายทักษะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ เพื่อจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในอนาคตต่อไป 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้วางแผนพัฒนาตนเอง ทั้งครูและผู้บริหาร เพื่อการพัฒนาที่สนองตอบความต้องการแต่ละบุคคล สนองความสนใจในรูปแบบวิธีการพัฒนา ส่งผลต่อสมรรถนะในการปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง จนทำให้การปฏิบัติหน้าที่มีความสมบูรณ์ มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล และในการปฏิบัติงานเป็นมืออาชีพ โดยระหว่างในช่วงที่ผ่านมา ได้เข้าร่วมอบรมในการพัฒนาตนเอง ในหลักสูตรออนไลน์ช่องทางต่างๆ เพื่อนำความรู้จากอบรมมาพัฒนาตนเอง ผลลัพธ์การพัฒนา ประเด็นท้าทาย เรื่องที่ 1 การพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เชิงปริมาณ 1. ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของนักเรียนได้ตามเป้าหมาย 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning คิดเป็นร้อยละ 90 3. นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข มีผลการทดสอบการคัดกรองการอ่านการเขียน ปีการศึกษา 2568 อยู่ในระดับดีขึ้นไป เพิ่มขึ้นร้อยละ 3 เชิงคุณภาพ 1. ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนสะอาดผาสุข มีผลการทดสอบการคัดกรองการอ่านการเขียน ปีการศึกษา 2568 อยู่ในระดับดีขึ้นไป ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนาสภาพแวดล้อมสู่นโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม เชิงปริมาณ 1. โรงเรียนมีแผนความปลอดภัยตามบริบทของโรงเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด 2. โรงเรียนมีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ปลอดภัยสะอาดและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด 3. นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความสวยงาม ปลอดภัยสะอาดและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด 4. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักถึงความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด เชิงคุณภาพ 1. โรงเรียนมีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ปลอดภัย สะอาด และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการจัดสภาพแวดล้อมที่มีความสวยงาม ปลอดภัย สะอาด และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความตระหนักถึงความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน
ขอจบการนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ